ครับพี่น้อง พ้อกันกับพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับ ครับพี่น้องนี่ เทสตอกให้ลูกค้าครับผม ทางสระแก้วครับผม เพิ่นถามมาโดนนะ เพิ่นว่า <laughs> แต่ก็ตามคิวนะพี่น้อง ครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมีแต้มมีโตบ่ อันตัวนี้เป็นติวเด้อพี่น้องเด้อ ติวครับผม ไปลองลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิมีแต้มมีโตบ่ ไปครับ เข้าหมาย หมายเฮาก็ย่างนำข้างทางหมู่บ้านนี่ละ ไปครับพี่น้อง เข้าหมาย หมากับเฮา ครับผม เทสตอกลูกค้านะครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมพึ่งคั่วไปรอเลย หมานครับ พี่น้อง มีคู่ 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 แต่เราลูกล็อก ลูกล็อก เข้าเส้นอุบลราชธานีเช่นเคยครับผม ไวแฮงพี่น้อง ไวแฮงครับ โอ้ พี่น้อง บ่พอนาทีพี่น้อง โอ้ จิ๋วแต่แจ๋วครับผม พี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมมือคั่วไปรอเลย ครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม มันหมานครับ เจิมให้แล้วครับ หน้าครับ เจิมให้แล้วครับผม ตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับ ครับ มันหมานครับผม บ่พอนาทีได้พี่น้อง เดี๋ยวลงคลิปให้ครับผม เดี๋ยวไปสั่นมึงอีกครับ มื้อนี้เหลืออยู่ตอก